สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกัน เช่นเคยนะครับกับผมอินทผลัม in Thailand นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ คือผมได้สั่งซื้อนะครับ ซิงค์นะครับล้างจานมานะครับ ก็ มาแบบนี้นะครับเขายังไม่ได้ประกอบมานะครับในคลิปนี้ก็จะ มาประกอบให้ท่านผู้ชมได้ ชมกันนะครับว่าจะประกอบอย่างไงนะครับ วิธีประกอบก็ไม่มีนะครับไม่มีตัวอย่างอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องแยกนะครับแยกชิ้นออกก่อนนะครับชิ้นส่วน ต่างๆนะครับที่ เขาให้มานะครับ ก็เริ่มจาก ลักษณะ3ทาง4ทางนะครับ อย่างละ4ตัวนะครับ3ทาง4ตัวแล้วก็4ทางแบบนี้นะครับ 4ตัวนะครับ แล้วก็3ทางแบบนี้นะครับมี4ตัวเหมือนกันนะครับก็แยกออกไปเลยนะครับ3ทางก็แยกไว้3ทางนะครับ4ก็แยกไว้4นะครับอย่างละ4นะครับ แยกออกจากกันไปเลยนะครับ แล้วก็ ขานะครับน่าจะเป็น ที่รองขานะครับ น่าจะอยู่ด้านล่างนะครับท่านผู้ชมนะครับ ด้านล่างน่าจะเป็นเหล็กกล่อง4อันนะครับ ตัวตะแกรงแบบนี้นะครับ น่าจะอยู่ตรงกลางนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เสียบไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะเหล็ก กล่องนะครับก็เท่ากันหมดนะครับขนาดเท่ากันทุกตัวนะครับ ก็ใส่ไว้เลยนะครับ ใส่ ให้แน่นเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นอยู่ขาด้านล่างอยู่แล้วนะครับ สั้นๆแบบนี้นะครับ แยกไว้ต่างหากนะครับ แล้วก็ หาเหล็กสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับลักษณะ5รูนะครับ นี่ครับ5รูนะครับ แล้วก็ใส่ไว้เลยนะครับ ตัวกลมๆเล็กๆนะครับน่าจะใช้เป็นตะแกรงรอง จานนะครับ หรือว่าอย่างอื่นนะครับ ใส่แยกออกไปก่อนนะครับ แยกออกไปก่อนนะครับ ก็มาดู3ทางนะครับ3ทาง น่าจะอยู่ด้านบนนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวต่อเพิ่มไปอีกนะครับเดี๋ยวจะออกซ้ายออกขวาออกบนออกล่างไม่มีนะครับมีเฉพาะ4ทางนะครับน่าจะอยู่ช่วง ตรงกลางนะครับ ก็ต้องหานะครับขา นี้น่าจะ อยู่ ด้านข้างนะครับ ด้านยาวนะครับ นี่ น่าจะเป็นขาด้านกลางนะครับด้านบนนะครับ สี่ตัวนะครับ เราก็จะเสียบ3ทางเข้าไปนะครับด้านบนนะครับ ลักษณะอยู่ ตรงข้ามกันนะครับ ก็ ในส่วนที่มีรูอีกนะครับ ก็จะมีรูอยู่ นี่ครับ ตัวนะครับ เราก็จะใส่ให้ ใส่ผิดด้านนะครับ ครับต้อง ให้ไปในทางเดียวกันนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ดูนะครับ ให้มาทางนี้นะครับ นะครับอีกหนึ่งตัวที่ไม่มีรูเหมือนกันนะครับนี่ครับ ต้องหาอีกหนึ่งตัวนะครับมีขนาดเท่าๆกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะเดียวกันนะครับนี่ครับ เมื่อได้ นะครับสี่ขาลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะหาตัว ที่อยู่ด้านข้างนะครับคือกว้างก็ประมาณ40 เซนนะครับ สวมเข้ากับ3ทางอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ขาที่ไม่มีรูเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีก ด้านหนึ่งนะครับที่มีรูเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะใส่ตัวนี้นะครับจะเป็นด้านยาวนะครับสำหรับ รู2รูนะครับแล้วก็ตัวกลมๆยาวนะครับเราจะใส่ด้านนี้นะครับ ด้านที่เป็นด้านกว้างนะครับ
นะครับเราก็ใส่ตะแกรงด้านข้างเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ตะแกรงด้านข้างเรียบร้อยนะครับ ครับ5ขั้นนะครับแล้วก็ ตัว
สี่เหลี่ยมเหล็กกล่องนะครับก็ ใส่ตามรูนี้นะครับที่มีรูอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็หงายขึ้นนะครับเราได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เหลือขานะครับสี่ขานะครับ เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เข้าไปเลยนะครับ ดันให้สุดนะครับ ง่ายๆนะครับ นะครับ นะครับ ต้องให้สุดครับ นะครับ ดู ก็แข็งแรงหน่อยนะครับ ก็เหลือนะครับหลุมหรือว่าถาดหลุมนะครับ วางด้านบนนะครับ ก็จะพอดีเลยนะครับพอดีเลย ก็มาประกอบนะครับ สะดือนะครับแล้วก็ ก๊อกน้ำนะครับก๊อกน้ำก็ไม่ยากนะครับ ใส่รูนี้นะครับรูที่ น่าจะใส่รูไหนก็ได้นะครับ อันนี้เขาปิดไว้นะครับ ผมจะใส่รูที่ เขาไม่ปิดนะครับ ก็หมุนออกนะครับก็จะมียางนะครับรอง หรือว่าซีลนะครับ หมุนออกก่อนนะครับ ก็จะมีสองด้านนะครับด้าน บนนะครับติด1ตัวนะครับด้านล่าง1ตัวนะครับสำหรับ ยางรองนะครับ ก็หมุนเข้าไปง่ายๆนะครับไม่ยาก สำหรับก๊อกน้ำนะครับ นั่นนะครับ สายน้ำดีนะครับ เราก็ หมุนเข้าไปนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ไปต่อกับ ท่อนะครับท่อประปานะครับ ที่เตรียมไว้แล้วนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีเกลียวนอกนะครับ เกลียวนอกอันนี้เกลียวในนะครับ ในส่วนของสะดือนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ดึงตัวนี้ออกนะครับ ก็หมุนออกเลยนะครับ จะมี เกลียวอยู่นะครับ หมุนออกนะครับ จะมียางหรือซีลนะครับแล้วก็ เอาออกมาจะมี2ตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งเขาติดไปล่างด้านล่างถาดนะครับอันนี้อยู่ในหลุมนะครับ แยกออกเลยนะครับ อันนี้เอาลงด้านล่างนะครับ ตัวนี้เขาปิดลงไปนะครับ ที่เราคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับเราก็หมุนเข้าเหมือนเดิมนะครับ เบาๆน่าจะเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกนะครับเบา ใช้เหรียญสลึงเหรียญ50นะครับ หมุนไขควงก็ได้นะครับหมุนเข้าไปนะครับ ก็จะมี เป็นท่อคล้ายๆกับท่อน้ำทิ้งนะครับยืดได้นะครับ ยืดได้ ครับ ตัวนี้ก็เสียบเข้าไปคืนนะครับ ทางอีกด้านหนึ่งนะครับของ ท่อน้ำทิ้งนะครับ สวมเข้าไปเลยนะครับ ตรงใต้เส้นดินนี้จะมี ครับ เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะครับ ครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเรา ต้องการที่จะไปวางตรงไหนเราก็เอาไปได้นะครับ ยกไป เบาๆนะครับไม่ยาก ผมก็จะเอามาไว้ตรงจุดนี้นะครับ นี่ครับ นะครับ ลักษณะการวางนะครับเราก็จะเอาถาดนะครับ ไว้ทางด้านขวามือนะครับ ด้านขวามือนะครับถาดหลุมนะครับ แล้วก็ที่รองจานนะครับล้างเสร็จวางไว้ตรงนี้นะครับเราก็จะวางไว้ซ้ายมือนะครับ นี่ก็ต่อท่อน้ำดีเข้านะครับ ทิ้งก็อยากให้ท่อยาวนะครับสำหรับท่อน้ำทิ้งเราก็ ใช้ท่อหรือว่าซื้อมาใหม่นะครับมาต่อ จะให้ออกไปไหนก็ ต่อไปนะครับให้น้ำไหลไปทางไหนนะครับ ลงคลองก็ต่อลงคลองนะครับก็ไม่ยากนะครับ วางไว้ตรงนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับนะครับ อาคารหรือโรงจอดรถนะครับถ้าอยากมาล้างมือ ล้างถ้วยชามนะครับเวลาเรา มาทานอะไรข้างอยู่ข้างนอกนะครับนอกบ้านนะครับ ก็จะสะดวกนะครับท่านผู้ชมนะครับล้างมือง่ายนะครับ หรือว่าล้างจานเพียง ไม่กี่ใบนะครับ แล้วก็ใช้งานเบาๆนะครับ ไม่ต้องใช้งานหนักนะครับสำหรับ ซิงค์นะครับ ล้างจานนะครับที่สั่งซื้อมานะครับ ก็จะเอาไว้นอกบ้านก็ได้นะครับหรือว่า ในบ้าน ก็ได้นะครับในส่วนที่ เป็น ครัวเล็กๆนะครับ ก็ได้ทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมาต่อท่อ สายน้ำดีนะครับ เข้ากับตัวนี้นะครับก็ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมง่ายๆนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ลองเปิดดูนะครับ ก็อยากให้ ท่อนี้ยาวขึ้นนะครับเราก็ หามาต่อนะครับ ต่อ ยาวให้น้ำไหลออกไปตรงด้านนอกนะครับ ได้หมดนะครับ ปิดนะครับ ก็ประกอบซิงค์ล้างจานนะครับ ที่ สั่งซื้อมานะครับที่ให้มาในกล่องนะครับโดยที่ แยกชิ้นส่วนมานะครับก็มาประกอบนะครับ จนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาติดตั้งนะครับจนใช้งานได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ชมก็ นำไปทำตามแล้วก็ปรับใช้ได้นะครับ ผมเชื่อว่านะครับท่านผู้ชม หลายท่านนะครับน่าจะซื้อซิงค์มาในลักษณะแบบนี้นะครับให้มาในกล่องนะครับ โดยแยกชิ้นส่วนมานะครับ ก็จะมาประกอบเองนะครับ ก็ตามคลิปนี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ